ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราก็จะได้มาติดตามเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ในส่วนของนักรบผู้กล้าต่างๆค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ กับสมรภูมิในประเทศลาวนะคะ ในเรื่องราวของนักรบนิรนามสามสามสาม พลตรีเจริญเตชะวณิช เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณพิรยา สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะ ในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการพูดถึงสมรภูมิในประเทศลาวนะคะ ซึ่งสมรภูมิเนี้ยก็มีนักรบผู้กล้าของไทยนะคะไปร่วมทำการรบชื่อว่านักรบนิรนามสามสามสามเนี่ยนะคะ เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ ก็คือสงครามลับในประเทศลาวนะครับ
ค่ะ
เป็นสงครามที่ถ้าเราจะเรียกไปมันก็เป็นสงครามที่เกิดขึ้นพร้อมกับสงครามเวียดนามนะครับ ในช่วงปี
อืม
สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จนถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยเวียดนามใต้แตกนะครับกรุงไซ่ง่อนแตก
ค่ะ
แต่ว่าสงครามเนี่ยมันมีที่มา มันเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสี่
ค่ะ
อย่างที่เราเคยคุยกันในรายการนะครับ ในเวียดนาม ในกัมพูชา ในลาว นั่นนี่มันเป็นยุคของสงครามเย็น ยุคของสงครามเย็นก็คือมันเป็นการสู้กันระหว่างสองลัทธินะครับ ลัทธิเสรีนิยมประชาธิปไตย ซึ่งก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นผู้นำ อีกซีกหนึ่งก็คือสหภาพโซเวียต ซึ่งปัจจุบันก็คือรัสเซียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีจีนคอมมิวนิสต์ ซึ่งสองประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาก็เป็นผู้นำของฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์ มันก็เลยเป็นการสู้กันระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายคอมมิวนิสต์
อืม ค่ะ
คอมมิวนิสต์ก็ต้องการจะแผ่ขยายอำนาจเข้ามานะครับ ส่วนอย่างอย่างอย่างเช่นในเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับ ก่อนหน้านี้ในช่วงปี
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ ในช่วงนี้มันก็จะมีสงครามเกาหลี เกาหลีเหนือเกาหลีใต้รบกัน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง
ค่ะ
และหลังจากนั้นมานะครับ เราก็มีสงครามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา พวกคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็พยายามแผ่ขยายอำนาจมาฝ่ายโลกนิเสรีก็พยายามที่จะป้องกัน เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีนะครับ ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ปรึกษาท่านได้ให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีโดมิโน โดมิโนก็คือล้มหนึ่งตัวมันจะล้ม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 ไปเรื่อยๆ สหรัฐอเมริกาเชื่อว่าถ้าโลกเสรีเนี่ยล้ม คือเวียดนามใต้ล้ม กัมพูชาล้มลาวล้มประเทศต่อไปก็คือไทย
ค่ะ
ลงไปมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียลงไปเรื่อยๆเลยนะครับก็เลยยอมไม่ได้ในช่วงนั้นแนวความคิดเป็นแบบนั้นนะครับเราต้องคิดว่าในโลกยุคนั้นเป็นแบบนั้น
ค่ะ
ประเทศไทยเราก็มีความกังวลว่าเดี๋ยวคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะแผ่ขยายเข้ามาในประเทศเราเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย คอมมิวนิสต์ก็เต็มนะครับในป่าในดอยเนี่ย
อืม
อาศัยเงื่อนไขทางสังคมนะครับอาศัยเรื่องของการ ปฏิบัติหน้าที่มิชอบของเจ้าหน้าที่ในยุคนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วความยากจนอะไรต่างๆก็พยายามที่จะ ขยายลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาในประเทศไทย
อืม
ลาวเองก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่เจอเหมือนเราเลยนะครับก็คือมีทั้งคอมมิวนิสต์มีทั้งประชาธิปไตยรบกันอุตลุดเลยเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ก็รบกันกัมพูชาก็รบกันเขมรแดงนะครับเจ้านโรดมศรีหนุก็รบกันอุตลุดเลยสามประเทศนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ฉะนั้นในลาวเนี่ยมันเป็นสงครามที่ไม่เปิดเผยมันไม่เหมือนเวียดนามเวียดนามนั่นแหละเปิดเผยโจ่งแจ้งสหรัฐอเมริกาเข้าไปตั้งฐานทัพอย่างเสรีเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนลาวเนี่ยมันมีสนธิสัญญาเจนีวา
อืม
ห้ามกองกำลังชาติใดเข้าไปเกี่ยวข้อง ครับลาวเขาจะจัดการปัญหาของเขาเองฉะนั้นการส่งกำลังเข้าไปเนี่ยมันก็จะต้องเข้าไปแบบลับๆเพราะว่าเวียดนามเหนือเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเชื่อสนธิสัญญาเขาก็ส่งกำลังทหารเข้าไป
อืม ค่ะ
เพื่อสนับสนุนลาวฝ่ายซ้ายที่เป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยจะโค่นล้มฝ่ายราชอาณาจักรซึ่งเป็นฝ่ายเสรีประชาธิปไตย
อืม ค่ะ
สหรัฐอเมริกาก็เลยผลักดันให้ไทยเนี่ยนะครับส่งกำลังเข้าไปช่วย โดยต้องทำเป็นความลับอีกเหมือนกันนะครับเวียดนามเหนือเขาก็รับเวียดนามเหนือนะเขารับในลักษณะของเขาใช้เป็นทหารอาสา
อืม
นะครับเราก็ใช้โมเดลเดียวกับเวียดนามเหนือก็คือเป็นทหารอาสาเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เข้าไปช่วยในนามของทหารเสือพรานนะครับ แล้วก็ทุกอย่างต้องปิดลับหมดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นข้าราชการทหาร สำเร็จจากโรงเรียนนายร้อยมานะครับหรือว่าเป็นนายสิบหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยถ้าจะเข้าไปรบในลาวเนี่ย ต้องถอดยศหมดเลยนะครับเซ็นใบลาออก
อืมอืม
เผื่อว่าเมื่อถูกจับได้เนี่ยก็จะได้บอกได้ว่าอ๋อเขาไม่ใช่ทหารไทยแล้วเขาเป็นพลเรือนเป็นประชาชน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแล้วก็ข้ามฟากไปรบท่านท่านหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งได้ไปสัมภาษณ์ท่านก็คือพลตรีเจริญเตชะวนิชนะครับจบจากโรงเรียนในร้อยจปรนะครับจบพระจุลจอมเกล้า
ค่ะ อืม ค่ะ
คล้ายๆกับท่านพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลที่ผมเคยเล่าให้ฟัง
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นนะท่านก็รุ่นใกล้ๆกัน
อืม
เราสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อย ยังไม่ได้รับพระราชทานกระบี่เลยนะครับก็คือยังเป็นนายร้อยร้อยตรีหมาดๆเลย
ค่ะ
ก็สมัครไปรบในลาว
อืม
ทีนี้ไปรบในลาวเนี่ยก็เขาห้ามใช้ชื่อจริงนะอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับก็ต้องลาออกจากราชการก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านพลตรีเจริญเตชะวานิชเนี่ยท่านก็ลาออกทำเรื่องเป็นใบลาออก
ค่ะ
แล้วก็ได้ชื่อจัดตั้งนะครับชื่อว่าภูเสนนะครับพอสำเภาสระอูสระเอสอเสือนอนหนูภูเสนนะครับเหมือนกับท่านพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่อันนั้นก็จะชื่อว่าหัวหน้าใจชื่อใจ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับหรืออย่างท่านพลตรีสัมพันธ์แจ้งเจนเวชนะที่ผมได้เคยเล่าให้ฟังเป็นทหารปืนใหญ่
ค่ะ อืม อืม
นั่นก็ได้ชื่อว่าภูสินนะครับคือกองพันที่ท่านเข้าไปประจำการเนี่ย ก็คือกองพันทหารปืนใหญ่ทหารเสือพรานที่หกสามหกนะครับเราเรียกกันว่า บี เอ Battalion Artillery นะครับ บีเอ
ค่ะ
หกสามหก บี เอ หกสามหกเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับพอข้ามไปฝั่งลาวคือระดับผู้บังคับบัญชาใช้ชื่อนำว่าภูหมดเลยนะครับพอสำเภาสระอูผู้บังคับกองพันจะเป็นภูมั่น ภูสินภูเสนนายทหารระดับ นายทหารร้อยตรีขึ้นไปเนี่ยใช้ชื่อนำเป็นชื่อจัดตั้งขึ้นต้นด้วยภูหมดเลยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
ก็ส่งเข้าไปในลาวในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ เวลานั้นโอ้โหกำลังรุนแรงมากเลยเวียดนามเหนือ สนับสนุนลาวฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็กองทัพเวียดนามเหนือเองก็ส่งกำลังเข้ามาถึงสองกองพลเข้ามาในสามพื้นที่ในลาวนะครับก็คือเข้ามาที่บริเวณล่องแจ้ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นภาคกลาง
อืม
ล่องแจ้งแถวซำทองผ่านทุ่งไหหินเข้ามา ส่วนทางตอนเหนือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวียดนามเหนือจะยังไม่ค่อยได้เข้ามานะครับก็ เป็นการสนับสนุนด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ ส่วนทางตอนใต้ตอนใต้นี่อยู่ปากเซสารวันอัตตปือนะครับที่ราบสูงโบโลเว่นนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยก็อยู่ใกล้ๆกับแถวอุบลราชธานีบ้านเรานี่แหละนะครับ
ค่ะ
ถ้ายึดแถวนี้ได้ก็ข้ามโขงมาก็เข้าบ้านเราเลยนะครับ
อืม
ตรงปากเซเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังในปากเซปากซองสารวันอัตตปือเนี่ย
ค่ะ
ท่านภูเสนเนี่ยพลตรีเจริญอัตวนิชเนี่ย ท่านก็ได้รับมอบหมายให้ไปคือท่านประจำการอยู่กองพันทหารปืนใหญ่ก็จริง
อืม
นะครับหกสามหกแต่กองพันหนึ่งมันมีสามกองร้อยสามกองร้อยทหารปืนใหญ่เขาแยกหนึ่งกองร้อยนะครับ
อืม ค่ะ
สองกองร้อยนะส่งไปที่ร่องแจ้งไปทุ่งไหหิน
อืม
อีกหนึ่งกองร้อยเนี่ยเขาส่งมาที่ปากเซปากซองแล้วท่านภูเสนเนี่ยท่านเป็นทหารราบนะครับแล้วก็เป็นหน่วยรบพิเศษ
อืม
ท่านได้รับมอบหมายให้เป็นหมวดระวังป้องกันกองร้อยปืนใหญ่ก็คือเป็นทหารที่คอยป้องกันนะไม่ให้ข้าศึกเข้ามาตีหน่วยปืนใหญ่ของเราว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านก็เข้าไปแต่ท่านก็เล่าให้ผมฟังว่า ครั้งแรกเนี่ยเราก็เข้าไปก็ เรียกว่า อาวุธของเราเนี่ยก็ด้อยกว่าเขา
อืม
นะครับเพราะว่าเราไปแบบในทหารหน่วยทหารขนาดเล็ก
ค่ะ
ฝ่ายเวียดนามเนี่ยเขามาทั้งรถถัง
อื
มีทั้งปืนใหญ่และปืนใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรของเวียดนามเนี่ยยิงได้ไกลนะครับยิงได้ไกล
มค่ะ อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรในขณะที่ปืนใหญ่ของเราเนี่ยหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรเนี่ยยิงได้สิบห้ากิโลเมตรของเรามันยิงวิถีโค้งเหมือนเรายิงหนังสติ๊กนะครับคุณพิริยา
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
พอเรายิงหนังสติ๊กมันก็จะโค้งขึ้นไป
อืม
ข้อดีก็มันคือมันยิงข้ามภูเขาได้นะภูเขาขวางอยู่เนี่ยเราก็ยิงอ้อมไปตกข้างหลังภูเขาได้แต่ของเขาเนี่ยมันเป็นยิงวิถีตรงคือยิงตรงๆเลยเอาหนังสติ๊กยิงเนี่ยก็เล็งตรงๆเล็งเรียบพื้นไปเลยมันก็เลยไปไกล
ค่ะ
นะครับของเขาปืนใหญ่ยิงไกลกว่าเราอีก
อืม
รถถังก็มีนะครับมีทั้ง ที สามสิบสี่ มีทั้ง พี ที เจ็ดสิบหก
ค่ะ
ติดปืนใหญ่ขนาดเจ็ดสิบหกมิลลิเมตร
อืม
ในขณะที่เราเนี่ยเป็นทหารราบเป็นทหารปืนใหญ่ธรรมดาแล้วก็มีกำลังที่เหนือกว่าเขาหน่อยก็คือ กำลังทางอากาศนะครับซึ่งเราก็สามารถเรียกการโจมตีทางอากาศมาได้แต่ในระยะช่วงนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่าเวียดนามเนี่ยก็กำลังรบกันรุนแรงมากเครื่องบินรบของอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยที่บินมาจากอุดรมาจากโคราชอุบลบ้านเราเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
นครพนมเนี่ยมันก็จะบินเข้าไปทำการทิ้งระเบิดในเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เพราะเวียดนามใต้ก็ล่อแร่แล้วตอนนั้น
อืม
ในลาวเนี่ยก็เลยมอบภารกิจให้กับกองทัพอากาศราชอาณาจักรลาวซึ่งก็ใช้เครื่องบินที่เราเรียกว่าเตซาวแปดเครื่องบินทียี่สิบแปดนะครับคุณพิริยา
ค่ะอืมค่ะ
มันเป็นเครื่องบินใบพัดอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
นะครับเครื่องบินนึกภาพเครื่องบินสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
อืม
ทีเนี่ยเตซาวแปดมันมาจากตัวเตนะฮะตัวทีเนี่ยฝรั่งเศสก็ออกว่าเตนะฮะทียี่สิบแปดทีมาจาก training นะฮะมันเป็นเครื่องบินฝึก นะครับที่สหรัฐอเมริกาก็เอามามอบให้กับลาวแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีนักบินของไทยเราเนี่ยกองทัพอากาศไทยแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ข้ามไปช่วยนะครับอย่างเช่นพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านสมัยนั้นท่านยังเป็นเรืออากาศตรีอยู่เลยนะครับท่านไปบินหน่วยบินของเราในนั้นเรียกว่าหน่วยบิน
ค่ะ
Firefly
อืม
นะครับก็จะคอยช่วยเหลือทิ้งระเบิดให้กับทหารราบของเราทหารเสือพรานของเรานะครับท่านลงไปครั้งแรกเนี่ยท่านภูเสนลงไปครั้งแรกเนี่ยก็บอกว่าก็กำลังเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ ลุกไปเรื่อยๆตามเส้นทางปากซองปากเซเนี่ยนะครับมันเป็นถนน ไฮเวย์เลยนะครับเพราะว่าแถวที่ด้านปากเซเนี่ยไม่ได้รบในป่าในเขาไม่เหมือนกับแถวทุ่งไหหินนะครับแถวล่องแจ้งซำทองโอ้เป็นภูเขาสูงเสียดฟ้าทหารไทยเราขึ้นไปอยู่ข้างบนหนาวเหน็บนะครับโอ้โหทหารไทยเรานะครับมาจากพื้นที่ราบธรรมดา
อืม อืม
อย่างหนาวอย่างมากภาคเหนือบ้านเราแต่ของเขาเนี่ยหนาวชนิดที่เรียกว่าหมอกคลุม สี่ห้าวันที่เราเรียกว่าอากาศปิดนะครับอยู่ข้างบนหนาวเหน็บส่งอาหารไม่ได้บาดเจ็บก็ฮอไปรับไม่ได้แข้งขาเน่ากันอยู่ข้างบน
ค่ะ
ส่วนปากเซเนี่ยมันเป็นพื้นที่ราบนะครับรบกันตามถนน
อืม
จากกิโลเมตรนี้ไปกิโลเมตรนี้นะครับชิงกันว่ากันเป็นกิโลเมตรตามหลักกิโลเมตรเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านภูเสนท่านเล่าให้ฟังว่าตอนไปถึงใหม่ๆเนี่ย ก็ไปจัด บก.อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ตั้งกองระวังป้องกันล้อมรอบหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เอาเสาวิทยุเนี่ยขึ้นไปบนเสาบนต้นไม้
อืม
เพื่อให้เสาวิทยุสมัยก่อนนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสัญญาณวิทยุมันไม่ถึงมันก็ติดต่อใครไม่ได้ก็ต้องเอาเสาวิทยุขึ้นไปให้สูงที่สุดมันก็ขึ้นไปบนยอดนะครับแล้วนายทหารนะครับก็มาอยู่กันข้างล่างเนี่ยใต้ต้นไม้เนี่ยภูมั่นภูสินอาภูเสนเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็หน่วยต่างๆของกองพันที่อยู่ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นหกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สอง หกหนึ่งสาม หกหนึ่งสี่ก็มาวางแผนกันตรงนั้นเรามีอยู่สี่กองพันนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยพวกหกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์หก หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปดอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ไออยู่นู่นหมดเลยนะครับอยู่อ่าล่องแจ้งเพราะตรงนั้นรบหนักมากตรงเนี้ยนะครับเจียดมาสี่กองพันกำลังก็น้อยกว่าเขาแล้วนะเพราะเขามีประมาณกองพลหนึ่งนะครับหนึ่งกองพลหย่อนกำลังแล้วยังมีอีกหลายกรมเลยเวียดนามเหนือ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราก็ไปจัดการประชุมอยู่ใต้ต้นไม้
อืม
ท่านภูเสนท่านเล่าให้ผมฟังว่าในขณะที่กำลังประชุมกันเนี่ยนะครับวางแผนกันนั่งอยู่กับพื้นใต้ต้นไม้เนี่ยท่านก็ไปสะกิดกับผู้บังคับบัญชาว่าพี่ครับพี่ครับมันค่อนข้างเสี่ยงมากเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ นะแล้วก็เป็นที่ค่อนข้างโล่ง สังเกตเห็นเลยชัดเจนเลยแล้วเสาวิทยุเราเนี่ยเราก็โดโผล่พ้นยอดไม้ขึ้นไปเห็นชัดเลยนะครับ
อืม
แป๊บเดียวเท่านั้นครับหลังจากที่ท่านเตือนได้ไม่เดียวได้ไม่ได้ไม่นาน
ค่ะ
นะครับปืนใหญ่ก็มาเลยครับ
โอ
ปืนให้ญ่ของฝ่ายเวียดนามเหนือก็ยิงตูมมา
ค่ะ
ลูกแรกก็ไม่โดน
อืม
ข้ามไป พวกเราเองก็ยังพูดเล่นๆว่าแหม แหมถ้าซ้ายอีกสักสองร้อยเมตรนี่โดนแน่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปรับอีกสักนัดอีกตู้หนึ่งก็มาลงด้านขวา
ค่ะ อืม
เลยหน้าเลยหลังไปสักพักหนึ่ง แป๊บเดียวครับเขาปรับการยิงลงที่พอดีคราวนี้ลงกลางยอดไม้ตรงเสาวิทยุพอดีครับ
อืม
ระเบิดปืนใหญ่เนี่ยว่ามันลงกระทบยอดไม้เนี่ยมันจะแตกมันจะกระจายลงมาจากข้างบนเหมือนกับฝนเหล็กนะครับ ฝนเหล็กนะครับสะเก็ดระเบิดเป็นร้อยๆชิ้นก็จะกระจายลงมา
ค่ะ
ครับตอนนั้นก็มีนายทหารระดับสูงของเราท่านหนึ่งนะครับโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่ท้ายทอย
อืม
นะครับตรงท้ายทอยเนี่ย
โอ
นัดเดีย้วครับสะเก็ดชิ้นเดียวครับเสียชีวิตคาที่เลยส่วนท่านภูมั่นจะเป็นผู้ขับกองพันก็โดนเข้าที่ท้องนะครับพุงแตกตัวท่านภูเสนเนี่ยซึ่งก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่ว่าท่านบอกว่า
อืม อืม ค่ะ
ผมก็สังเกตอยู่แล้วนะพอลูกที่สองลูกที่สามนี่ท่านก็เลยสั่งให้ทุกคนเนี่ยในทีมของท่านเนี่ยนะครับในหมวดของท่านเนี่ยหมอบ
อืม
แต่ขนาดถึงขนาดหมอบขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
สะเก็ดระเบิดยังเจาะเข้าที่นิ้วของท่านนะครับทุกวันนี้ยังเป็นแผลอยู่เลย
อืม
การสูญเสียในครั้งนั้นเนี่ยสูญเสียหนักมากนะครับมีทั้งบาดเจ็บแล้วก็อย่างน้อยเสียชีวิตเนี่ย
อืม
เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่ปากเซในครั้งนั้นแล้วก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญของเรา
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นมาเราก็ยังคงรุกต่อไปเรื่อยๆ นะครับก็ยังมีระดับผู้บังคับหมวดนะครับซึ่งในที่นั้นเนี่ยนะครับเขามีฉายา
ค่ะ
มีเสือดาวเสือโคร่งนะครับ
อืม
ก็เดินกันไปตามถนนเพื่อจะรุกต่อไปเรื่อยๆแม้จะสูญเสียอย่างไรก็ตามนะครับ ยุทธศาสตร์ที่พวกเราไปเนี่ยนะครับท่านภูเสนท่านเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยุทธศาสตร์เขตหน้าหลายคนเคยมาเถียงกับผมว่าแล้วเราไปรบอะไรในลาวเราไปยุ่งอะไรในลาวโดยเฉพาะยิ่งคนลาวเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับเขาก็จะมาคอมเมนต์ในเพจของผมว่าแล้วไทยเราส่งทหารไปทำไมนะครับ
อืม
ในยุคนั้นอันนี้ต้องคิดความคิดในยุคนั้นอย่างที่ผมเรียนคุณปิริยาไว้ก่อนว่า
ค่ะ
ในยุคนั้นเนี่ยเราก็ป้องกันไม่ให้คอมมิวนิสต์เนี่ยข้ามโขงเข้ามาถูกไหมครับ
อืม ค่ะใช่
ฉะนั้น ถ้าเราจะรบ เรารบริมโขงบ้านเราเนี่ยปืนใหญ่มันก็ย้อนมาลงบ้านเราถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
พูดง่ายๆบ้านเราก็ได้รับความเสียหาย สู้เราข้ามโขงไปฝั่งลาวแล้วไปตั้งมั่นที่นู่นที่ใช้คำว่ายุทธศาสตร์เขตหน้าคือไปรบนอกบ้านเพื่อยันคอมมิวนิสต์เอาไว้ไม่ให้คอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามาถึงชายรั้วบ้านเรา
อืม ค่ะ
ซึ่งมันก็จะทำให้บ้านเราเนี่ยได้รับความสูญเสียน้อยนะครับฉะนั้นเนี่ยวีรบุรุษเหล่านี้ผมถือว่าเขาเป็นวีรบุรุษเลยนะครับนักรบนิรนามสามสามสามเนี่ย
อืม ค่ะ
จำนวนประมาณ สามหมื่น นายนะครับ
อืม
ยี่สิบหกกองพัน
โอ้
ผมถือว่าเป็นการส่งกำลังที่ ไปรบต่างชาติที่ใหญ่มากนะครับ
ค่ะใช่
ใหญ่เรียกว่าถือว่ายิ่งใหญ่มากเลย
อืม
แล้วการเคลื่อนที่ในสามภูมิประเทศเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปากเซ ไม่ว่าจะเป็นล่องแจ้งไม่ว่าจะเป็นเชียงลมที่อยู่ทางตอนเหนือเนี่ยเชียงลมที่อยู่ด้านแพร่ด้านน่านติดกับบ้านเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดินมานิดเดียวนะทะลุถึงแพร่ถึงน่านบ้านเราเลย
อืม
ครับฉะนั้นสามพื้นที่เนี่ยสามหมื่นกว่าคนนะครับสละชีพไปเป็นจำนวนมาก เสือดำกับเสือดาวที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นผู้บังคับหมวดนะครับ นำลูกน้องเนี่ยเดินลาดตระเวนไปตามถนน นะครับไปอย่างระมัดระวังเลยนะครับเพราะรู้ว่าถนนเนี่ยมันคือพื้นที่สังหาร killing zone อย่างแท้จริงเลยนะครับแต่ก็ยังไม่วายนะครับพอเดินไปเดินไปก็
ค่ะ
สั่งให้หน่วยหยุดแล้วก็คุกเข่าลงนะครับวางแผน พอลุกขึ้นเท่านั้นแหละครับ
อืม เกิดอะไรขึ้นคะ?
sniper หรือแม่นปืนของเวียดนามเหนือก็ส่องเลยนะครับ
โอ้โฮ
ท่านแรกเสือดำนี่ล้มเลยนะครับล้มลงบนถนนเลย
ค่ะ
เสือดาวพยายามจะเข้าไปช่วยก็ถูกยิงเสียชีวิต
อืม
เนี่ยนะครับและนี่คือความเสียสละของพวกเรานะครับของบรรพชนไทยในในอดีตนะครับที่ไม่ยอมที่ให้ข้าศึกหรือว่าลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามากล้ำกลายบางคนบอกว่าเอ๊ะเราจะเป็นคอมมิวนิสต์มันมันเป็นยังไงเหรอนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ทราบใช่ไหมคุณปิริยา
ใช่ ๆ มองภาพไม่ออกค่ะ
ถ้าเราเห็น ตอนกัมพูชาแตกเวียดนามเหนือเวียดนามใต้แตกเสร็จไซ่ง่อนช่วงนั้นเนี่ยผมอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่
ค่ะ
นะครับเริ่มจำความได้แล้วหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงหน้าหนึ่งเลยไซ่ง่อนแตกโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยพาดหัว
อืม
เราเห็นมนุษย์เรือนะครับ คนเวียดนามใต้หนีออกมาจากเวียดนามกันหนีมาจากไซ่ง่อนออกอ่าวไทยมามาขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยเนี่ย
อืม
ฝ่าทั้งโจรสลัดนะครับ
อืม
ข่มขืนฆ่า
โอ้โฮ
เรือจมนะครับแล้วไม่ใช่เรือใหญ่นะครับบางคนมาเรือเอี้ยมจุนน่ะเรือข้ามแม่น้ำอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ ยุคนั้นมี boat people ที่เรียกว่า boat people หรือมนุษย์เรือเนี่ย
อยู่ในเรือ
เป็นแสนคนนะครับ
โอ้โฮ
นั่นคือผลของการ กลายเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ
อืม
กัมพูชาหลายคนจำได้เลยภาพนี้ผมติดตาเลยว่าผมโตแล้ว
ค่ะ
ตอนที่เขมรแดงยึดกัมพูชาได้
อืม
เราเห็นพระภิกษุถูกจับไปไถนา นะครับ
โอ้โฮ
ก็คือเขาบอกว่าพระเนี่ยคือคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาบอกว่าพระเนี่ยเอาแต่กินแน่นอน
อะฮะ
นะครับ ก็พอจับได้เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเอาควายออกซะแล้วเอาไปไถนาแทนควายทำงานซะบ้าง
อืม โอ้โฮ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เราเรียกว่า killing field
ค่ะ
คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนกัมพูชาเป็นล้านคน
อืม อืม อืม
นี่ไงครับนี่คือสิ่งที่เรายอมไม่ได้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ณวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดขึ้นไทยเป็นคอมมิวนิสต์ขึ้นมา
อืม
ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ในกัมพูชาเหตุการณ์ในเวียดนามเหนือเนี่ยเวียดนามใต้ยึดเวียดนามเหนือเอาเวียดนามเหนือยึดเวียดนามใต้เนี่ย
ค่ะ
มันคงจะอย่างน้อยมันก็ต้องเกิดขึ้นในบ้านเราบ้างล่ะ
อืม
นะครับและหลายคนที่คิดว่ามันคงไม่มีอะไรอาจจะไม่มีตัวตนอยู่ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะวันนั้นเราเห็นกัมพูชาคนเสียชีวิตเป็นล้านคน
อืม
เราไม่รู้ว่าจะเป็นใครจะเป็นคนที่เรารักหรือเป็นคนที่เรารู้จักหรือเปล่านะครับลาวเองก็เหมือนกันนะครับในช่วงที่แตกเนี่ยหนังสือพิมพ์ลงทุกวันครับคนลาวว่ายข้ามแม่น้ำ
ค่ะ อืม
ข้ามโขงมากันนะครับ พอลาวแตกเนี่ยหลังจากที่ไทยถอนนะครับมันมีสนธิสัญญาปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับที่ยุติการยิงนะครับหลังจากนั้นมาเราจึงถอนกำลังท่านภูเสนท่านบอกโอ้ผมอยู่ต่อด้วยนะครับหลังจากเจรจาสงบศึกกันแล้วเนี่ยเวียดนามเหนือถอนไทยถอนถอนกำลังกลับกันหมดนะครับเวียดนามแตกตอนปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่ลาวเนี่ยเจรจาสงบศึกปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หนึ่งปีก่อนเวียดนามแตก
อืม
แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลผสมแต่เวียดนามเหนือเนี่ยยังไม่ยอมหยุด พอเวียดนามเหนือยึดเวียดนามใต้ได้เวียดนามเหนือส่งกำลังเข้าไปในลาวเลยครับคราวนี้ฝ่ายคอมมิวนิสต์พลิกกลับครับจากรัฐบาลผสม
ค่ะ
ยึดอำนาจ ฝ่ายรัฐบาลลาวฝ่ายขวาฝ่ายราชอาณาจักรบินหนีออกนอกประเทศกันหมดเลยนะครับ
อืม
คนลาวเนี่ยว่ายน้ำข้ามโขงกลับกันมา
ค่ะ
ในช่วงนั้นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวส์จะลงเลยว่าศพเนี่ยลอยตามแม่น้ำโขงเนี่ยเดี๋ยวก็ลอยมาศพเดี๋ยวก็ลอยมาศพเดี๋ยวก็ลอยมาศพนะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่เหล่านักรบนิรนามสามสามสามซึ่งก็รวมทั้งท่านพลตรีเจริญเตชะวณิชเนี่ยที่ท่านข้ามไปนะครับ
อืม
ไปปฏิบัติหน้าที่ในยุทธศาสตร์เขตหน้าเพื่อที่จะช่วยกันปกป้องผืนแผ่นดินไทยผืนนี้นะครับไม่ให้เราเนี่ยต้องได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแผ่นดิน
อืม
และที่สำคัญคือปัจจุบันเรายังไม่เปลี่ยนธงชาติธงชาติยังเป็นธงไตรรงค์เหมือนเดิม
อืม
เราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนธงชาติเราจะเหมือนกับลาวเหมือนกัมพูชาเหมือนเวียดนามหรือเปล่านะครับฉะนั้นวีรกรรมของบุคคลเหล่านี้จึงสมควรเทิดทูนอย่างมากนะครับตอนนี้ณวันนี้เนี่ยเรากำลังรื้อค้นนะครับรายชื่อของทหารที่ไปเสียชีวิตเพราะว่าทุกอย่างเป็นความลับไงครับ
ค่ะ อืม อืม
เท่าที่ผมทราบมาคือตอนที่เราถอนกำลังกลับเนี่ยหน่วยที่รับผิดชอบเนี่ยนำรายชื่อทั้งหมดเนี่ยนะครับเผาไฟทิ้งนะครับคุณพีรยา
ค่ะ อืม
นะฮะฉะนั้นมันจึงไม่เหลืออะไรเลยณวันนี้เราพยายามรื้อนะครับแล้วเราสมาคมนักรบนิรนามเขาก็ค้นกันมาได้ ทำให้เราทราบว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเสียชีวิตประมาณ สองพัน กว่าคนเกือบ สามพัน คนนะครับ
ค่ะ
และจำนวนนี้เกือบครึ่งหนึ่งนะครับไม่ได้กลับบ้านนะครับคือพอตายบนภูถูกยิงตรงไหนเอาศพกลับไม่ได้เพราะพวกเราก็แตกด้วย
อืม ค่ะ
ถูกรถถังไล่บี้ไล่เหยียบใครจะไปคว้าศพเพื่อนได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต่างคนต่างก็หนีกันหมดวันนี้ยังมีศพของทหารนักรบนิรนามสามสามสามเนี่ยนอนสงบนิ่งนะครับยังอ้างว้างมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว ห่างไกลบ้านนับพันกิโลนะครับรอวันเวลาที่พวกเราเนี่ยจะไปนำร่างของท่านของพวกท่านเนี่ยซึ่งวันนี้คงเหลือแต่เถ้ากระดูกแล้วล่ะนะครับกลับมาในฐานะวีรบุรุษ
อืม ค่ะ อืม
หรือในนามของนักรบนิรนามสามสามสามครับหนึ่งในนั้นก็คือท่านพลตรีเจริญเตชะวณิชซึ่งณวันนี้ท่านเป็นเลขานุการสมาคมนักรบนิรนามสามสามสามและพยายามที่จะขับเคลื่อนนะครับเพื่อที่จะนำเอาร่างเพื่อนของท่านคนที่ท่านรู้จัก
อืม
ลูกน้องของท่านที่เสียชีวิตอยู่ที่ฝั่งนู้นเนี่ย
ค่ะ
นำกลับมานะครับก็คอยติดตามความเคลื่อนไหวของเราก็แล้วกันนะครับเราพยายามที่จะประสานงานนะครับโดยเฉพาะยิ่งในระดับรัฐบาลกับรัฐบาลเพราะการนำกระดูกคนข้ามมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะต้อง เป็นกำลังใจให้กับสมาคมนักรบนิรนามสามสามสาม
อืม
เพื่อที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จแล้วก็ให้เกียรติเป็นครั้งสุดท้ายกับบรรดาท่านที่เสียชีวิตครับผมครับคุณพิริยาครับ
อืมค่ะแม้วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่ได้มาร่วมรำลึกถึงวีรกรรมของผู้กล้าเหล่านั้นค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวให้เราได้รับฟังกันในวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศาลาว่าการกลาโหม และส่วนจัดแสดงปืนใหญ่โบราณ บริเวณด้านหน้าศาลาว่าการกลาโหมจำนวน สี่สิบ กระบอก เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ในการรักษาอธิปไตยของชาติ รวมถึงผลงานทางศิลปะอันทรงคุณค่า ที่ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย โดยสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ในวันและเวลาราชการ หรือติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สาม สาม และ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง แปด แปด
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย